นั่งสมาธิถึงเช้าเหรอ
เช้าแล้วก็แบบว่าเดินจงกรมแล้วก็นึกถึงลมหายใจ
ดีมากๆเลยค่ะ
ใช่แบบท่องอะเมายังเมายัง
What? ทำไมพี่นิกกี้จอเล็กอะ
ฮะ
อยากให้พี่นิกกี้จอเท่ากันอะ
ไม่เป็นไรจอเล็กดีแล้ว
ทำไมอะ
ฮะ
หนูไม่อยากหัวโตอยู่คนเดียว
ไม่เป็นไรเอาหนูจอใหญ่ดีกว่า
ไม่เอา ทำไมมันต้องทำยังไงอะ
ไม่เป็นไรพี่จอ พี่ก็ทำไม่เป็น
ปกติมันไม่เป็นแบบนี้นี่ตอนที่เราไลฟ์ด้วยกัน
ก็ เออพี่ปรับไม่เป็นอะ
มองไม่เห็นเลยว่านั่งจริงนี่อยู่ที่ไหนเหรอคะ
อ๋ออยู่ที่โรงแรมครับแต่ว่าเดี๋ยวจะออกไปปฏิบัติธรรมประมาณสักอีก15 นาที ก็เลยจะมาแบบเดี๋ยวจะมาบอกหนูว่าเดี๋ยวจะ นึกถึงหนูนะแล้วก็เผื่อจะบุญจะได้ถึงหนูด้วย
อนุโมทนาบุญค่ะ
ครับ สาโท
สาธุ
<laughs> อยากกินสาโท
Expand
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอาไม่เอา
ทำไมพี่นิกกี้ใหญ่กว่าหนูแล้วอ่ะ
ใช่ดิเอาเล็กๆดีกว่า
ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
ไม่รู้พี่ทำไม่เป็นหนูกลับไปเลยพี่ขอกลับ เฮ้ย กลับไงวะ อ้าวกลับไง เอ้ย
อ่า
พี่เล็กดีกว่าน้อง
เป็นเรื่องทุกครั้ง โอเคคิดว่าได้ละ
โอเค
ทำไมทำไมช่วงนี้ไลฟ์กับผู้หญิงเยอะจังเลยคะ
ไม่พี่ไม่ไลฟ์กับผู้ชายอยู่แล้วพี่ก็เจอน้องๆเหมือนเมื่อวานเจอน้องฟลังไง
อ๋อเหรอไลฟ์กับพี่ฟรังเหรอ
ใช่น้องช่วยน้องฟลังขายครีม
อ๋อจริงเหรอเขาขายครีมอะไรอ่ะหนูอ่ะเขาอ่ะส่งเสื้อผ้ามาให้แบรนด์เขาอ่ะ
เออ เอาเหรอ
อือฮึเขาทำแบรนด์เสื้อผ้าแล้วเขาก็ทำ
ขยันน้องฟลังทำหลายอย่าง
เออเขาทำเยอะนะทำ
เซรั่มแล้วก็ร้านผลไม้ปั่นมา
ทำ แบรนด์ด้วย เออใช่ใช่ใช่ผลไม้ปั่นด้วย
อืมหลายอย่างเลย
ขายครีม อุ้ยดีอ่ะ
ใช่ขายครีม
ครีมอะไรอะคะ
น่าจะเป็น ไอ้ครีมมันเนี่ยครีมหนีบตะปูมั้ง
ครีมอะไรโอ้โห หนูว่าหนูรู้แล้วทำไม FC พี่นิกกี้ถึงชอบดูคุณ
เพราะว่า
เป็นคนเฮฮาเป็นคน
ไม่เครียด
ขายขำขายขำ
ไม่เครียดไม่เครียดน้อง
อุ้ยหนูเพิ่ง congratulations พี่นิกกี้
เรื่องอะไรครับ
TikTok พี่นิกกี้กลับมาใช้ได้แล้ว
อ๋อ สักพักแล้ว
อ่ะเหรอ
หลายวันแล้ว4 วัน 3 วันแล้ว
เออหนูเพิ่งรู้เมื่อเหรอ <laughs> Congratulations.
Thank you so much sister.
Yeah.
And we sister brother.
Yeah, of course.
อ่าโอเค Love, do you love your brother?
I love my brother, yes.
Okay, I love you too, sister. We are a family, we have to love each other.
Yes.
Yeah.
พี่นิกกี้มีน้องสาวเหรอคะ
ไม่มีเลย
โอ้ยะ
I know have sister before.
ถ้ามีน้องสาวก็จะห่วงน้องสาวไหม
All my family are three brother.
จะห่วงน้องสาวไหมถ้ามีน้องสาว
Yes, I แบบ want to take care ห่วงอะ and have to hug อะ
มีคนบอกว่าน้องเกือบ300คนละ
อ๋อไม่ถึงน้องคนดูไงน้องคนดูใน TikTok เกือบ300คนแล้วยอดวิวอะ
อ๋อ
ยอดวิวคนดูอะ น้องที่มาดูอะน้องๆเนี่ยน้องๆ FC อะ
อ๋อ ไม่จริง
จริงๆไอ้นี่เป็นปมพี่นะเพราะว่าบ้านพี่ผู้ชายล้วนไง ผู้ชายล้วนผู้ชายหมดเลยสามคนนะแล้วพี่แบบบอกแม่ว่าอยากมีน้องสาวแม่ทำให้ไม่ได้ เฮ้ย
เอ้ยหนูก็เคยบอกแม่ว่าหนูอยากได้น้องสาว
ใช่ไหมล่ะ
อืมแม่ก็ให้น้องชายมาแทน
เออ แล้วอ๋อหนูพี่คนโตใช่ป่ะ อยากมี feel มีพี่ชายป่ะล่ะ
หนูมีพี่ชายอยู่แล้ว
โอเคขอโทษขอโทษ <laughs> พี่ขอโทษ
<laughs> คุณไลฟ์แบบคนเยอะมากเลยอ่ะทำไมแบบคืออยู่แบบไถ TikTok ไปเจอเขาเหรอแล้วก็ขอ
ไม่ไม่
หรือว่ารู้จักกันอยู่แล้ว
ไม่ไม่ ไลฟ์เฉพาะกับคนรู้จักถ้าไม่รู้จักไม่กล้าไลฟ์
อ๋อเหรอ
ไม่กล้าเลย เฉพาะคนรู้จัก มีน้องอะไรวะน้องนาน่า น้องอะไรอีกวะสวรรยา น้องอะไรอีกวะหมดแล้วมั้ง
ไม่ได้มีคนที่เขาชื่อ
ชื่ออะไร
เออหนูลืมไปว่าหนูไม่ได้อยู่กับพี่นิกกี้สองคนนี่หว่า คนดูตั้งเยอะเดี๋ยวเขาเอาไปแคปไปลงเอกไม่เอาดีกว่า ไม่อยู่เฉย
ได้เดี๋ยวพี่คุยกับน้อง2 นาทีเดี๋ยวพี่ไปละเดี๋ยวพี่ เดี๋ยว
ๆไปหาไปหา ไปหา
ไม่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 เข้าป่าเมื่อวานไปช่วยคนเก็บขยะด้วย
ที่ไหนคะ
งานชื่อวันเดอร์พุธครับ วันเดอร์พุธ
Wonder Put
อ่าใช่ เป็นแบบงานคนเคร่งศาสนาแบบ มาเดินจงกรมกันเยอะ วันเดอร์พุธเขาจะแบบทำให้คนมีสมาธิด้วยการแบบ เปิดเพลงแต่ว่าเราต้องมีสมาธินะนั่งสมาธิอะไรเงี้ย
ที่ไหนคะ
ไม่ถึงอะไรครับ
งาน Wonder Put
อ๋องานวันพุธที่ไอชลบุรีครับ พี่เบียร์สวัสดีครับ พี่เบียร์นี่พี่ชายพี่เลยพี่เบียร์ พี่เบียร์ น้องสาวครับพี่เบียร์ she is my sister you know
สวัสดีค่ะ
เบียร์ใบหยกmy brother my big big brother
อู้อุ้ยจริงๆด้วยอ่ะสวัสดีค่ะ
yeah he's my big brother
พี่เบียร์ส่งกุหลาบครับอ๋อ
Thank you for flower to give my sister my bro beer thank you Thank you so appreciate thank you
งานพี่พัทยา อ๋องานที่พัทยาเหรอคะ
ใช่ครับ
มันเป็นงาน ไม่ใช่เดินจงกรมแน่ๆ
ชื่อวันเดอร์พุธ
Wonder Fruit ใช่ปะ
พุธครับพุธวันเดอร์พุธ
งาน Wonder Put Wonder Fruit Wonder Fruit Wonder Fruit เขาจะมีมาอีกแล้วเหรอหนูอยากไปอ่ะ
เนี่ยวันเนี้ย
วันนี้เหรอ
ได้
มีถึงวันไหนอ่ะ
พรุ่งนี้วันสุดท้าย
จริงเหรอ
แต่เขานี่เขานั่งสมาธิถึงเช้าจริงๆ
อืม
มันมีหลายบูธไงบูธที่พี่ไปมันแบบ
หนูเคยไปแล้วกินหึงเลย
กินหญ้าใช่ไหม
กินหญ้า เต็มไปหมดเลย
คนเลยอารมณ์ดีไงพี่เลยอารมณ์ดีเห็นไหมล่ะ
อ่า <laughs> อย่างนี้นี่เอง อืม พรุ่งนี้ที่ไปไหมพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เดี๋ยวจะกลับกรุงเทพแล้วเลยนะน่าจะมา
เออหนูอยากไปเพราะว่าครั้งที่แล้วที่หนูไปอะหนูได้ไปแต่งตัวแล้วก็แบบได้ไปแบบ
อ๋อสนุกใช่ไหม
แตะแทททูอะไรแบบเนี้ย paint หน้าอะไรแบบเนี้ยสนุกสนุกแล้วก็
อ่าใช่
เออ ของสวยสวยดีแบบดูแบบ
อ๋อ
art craft อะไรแบบนี้
เยอะมากใช่แต่ถ้าน้องจะมาบอกเผื่ออาจจะแวะไปช่วงเย็นๆก็ได้
จริงเหรอพี่นิกกี้ไปกับใครอะ
พี่มาคนเดียวกับเพื่อนพี่กับแฟนเขาสามคน
แฟนเขาสามคนเลยเหรอ
เหมือนไม่ใช่ไม่ใช่รวมรวมมันเป็นสามคน
อ๋อ พี่กับเพื่อนพี่แล้วก็แฟนแล้วมันไม่รู้สึก
ไม่ไม่พี่ชอบ
ชอบ หนูไลฟ์กับพี่นิกกี้ทีไรมีคนดูเยอะมากเลยอะ เมื่อกี้อะยังมีคนดูแบบ460อยู่เลยอะ
ฮะ
เออ ตอนเนี้ย1,500แล้วอะเฮ้ยแต่ของพี่นิกกี้คนละแบบใช่ไหมไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่พี่อยู่ในห้องน้องพี่ไม่ได้ไลฟ์
อ่าโอเค ไม่ได้มีแบบสามสามนั้นเนาะ
พี่อยู่ในห้องน้องเลย
พี่อยู่ในห้องเลยอะไรล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องน้องคือเนี่ยห้องเนี้ย ห้องไลฟ์อ่ะ
อ่าฮะใช่ไงก็ใช่ไง
ใช่ใช่
ใช่ไง
ใช่
พี่นิกกี้รู้สึกยังไงเวลาที่แบบมีคนแคปไลฟ์ไปลง
ก็ไม่นะไม่ได้ดูอะไรดูแต่หน้าตัวเองว่าแบบว่า
หล่อหรือเปล่า
มีขนจมูกไหมอะ
อะไรนะอ๋ออะไรนะ
กลัวมีขนจมูกอ่ะ
อ๋อ ว่าแบบเช็คความเรียบร้อยตัวเอง
เออไม่ชอบมันมีขนจมูกอายอ่ะ
ผม แต่ผู้ชายอาจจะชอบมีขนจมูกออกมาเยอะกว่าผู้หญิงหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวว่าสิ ต้องเล็ม
ใช่ไหมทำไมอ่ะเพราะว่าขนผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิงหรือเปล่าคะ
พี่ต้อง น่าจะมั้งต้องเล็มมาต้องดึงอ่ะ Hey dear brother, thank you for a rose to give Nana. She is my sister. She very cute. 23 years old.
Thank you for the roses. วันนี้ลูกพี่หล่อมาก ครับ
And can you give me a rose, brother? Beer? Can you give me just one rose? Can you give me? No. No, give me.
เขาพี่นิกกี้ไปถ่าย
โอเคจ้านาน่าพี่เพื่อนตามแล้วบ๊ายบายนะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย FC สวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเดี๋ยวเดินจงกรมเผื่อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไม่คิดว่าจะมีคนเอาเรื่องนี้มา ตลกนะ บายพี่นิกกี้